โดยกราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่าฮักเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ บ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวพวงสาวลาวคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ย โดยเนาะ มาพบมาพ้อกับสาวพวงมื้อนี้กะ ทางสาวพวงก็แวะเวียนมาหาอีกทางครอบครัวหนึ่งเนาะ ทางสาวพวงก็ยังบ่ฮู้สาเหตุเนาะ ที่ไปที่มาของน้องเพิ่นเนาะ เป็นหยังเพิ่นคือเป็นแบบนี้ สาเหตุเนาะว่าเพิ่นเป็นโรคหยังกันแท้พ่อพี่น้องเอ้ย เพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลา เฮาก็เข้าไปหาทางครอบครัวเพิ่นเลยเนาะ ไปหาทักทายสบายดีเลยพ่อพี่น้องเอ้ย โดยเข้าไปพร้อมๆ กันกับ FC เลยเนาะ โดย
โดย สบายดี
โดย สบายดีเด้อ
เนาะ เฮาก็ได้มาหาน้องหยังเกาะ ชื่อเพิ่นน่ะ เพิ่นชื่อหยัง
ชื่อที
อ๋อ ชื่อบ่าวทีเนาะ
ที
โอ้ ยับเข้ามาพี้ ยับเข้ามาพี้ สติ
เฮาก็มาเทื่อแรกเนาะ แม่น เฮาก็ <laughs> ยังบ่ฮู้ปานใดว่าคนใดเป็นแม่ เป็นแม่ของเพิ่น
ผู้ใดเป็นแม่ โอ้ ผู้นั้นบ่
เจ้าบ่
โดย
เพิ่นเป็นแม่เนาะ เจ้าก็มาเยี่ยมมายามเพิ่นบ่ เจ้าน่ะ
โดย มาเยี่ยมหลานนี่แหละ
หลานบ่เจ้าน่ะ พี่น้องกันเนาะ
อ้าย ลูกเอื้อยเด้ ห้องอ้าย
หลาน
หลานเนาะ อันนี้ก็หลานเจ้าเนาะ
หลาน หลาน อ้าย เออ
ก็เลยมาเยี่ยมเนาะ มาเยี่ยมมายาม โอ้
ขออนุญาตถามเนาะ เพิ่นน่ะ
จักสิเฮ็ดที่ใดอะนะ
ที่ใดบ่ปาก
อ๋อ ข้าวก็บ่กินบ่
ข้าวก็บ่กิน น้ำก็
พี้เจ้ามานั่งพี้ มานั่งเว้าทางพี้เจ้าน่ะ ค่อยเป็นแม่น่ะ
จักสิเฮ็ดที่ใด
เอ้ย จักคงเฮ็ดแหละ จักคงเฮ็ดคงหยัง ลองเบิ่งกันซื่อนะ
เพิ่นอายุจักปีละแม่
ซื่อจักสิเฮ็ดที่ใด
เพิ่นอายุจักปี อ๋อ 25
25 ปี หรือว่า 25 ปีเนาะ
เบิ่ง
เพิ่นเป็นแต่โดนนะบ่
โอ้ เป็น 10 ปลายวันเด้ แต่เพ็งพุ้น
เป็นแต่เพ็ง เป็นแต่อยู่ไทยพุ้น
แต่อยู่ไทยพุ้น
อ๋อ
ไปทำงานอยู่ไทยแต่เป็นบัดนี้
เพิ่นไปทำงานแรกๆ นะ
ไปทำงาน
ไปทำงาน
ไปทำงานแล้ว เป็นอยู่
เป็นมาแต่บ่อนทำงานพุ้น
บ่
เงินคำก็บ่ได้ แล้วก็พากันทุกข์มาบัดนี้
บ่ได้เงินฮอดคำ
และเพิ่นน่ะบ่ได้มีโรคประจำตัวหยังบ่ตะกี้น่ะ
แต่ก่อนก็เป็นอยู่
เพิ่นเป็นหยัง
เคยเป็นอยู่ เป็น
แต่เคยเป็นไปนี่แหละ
อ๋อ เป็นแล้วเพิ่นเซาเนาะ
เป็นแล้วก็กิน
เป็นแล้วกินยาแล้วก็เซา พอเป็นแล้วก็เป็นอีก
โดย อยากขออนุญาตถามเนาะว่าเราเป็นนี่นะ เราเป็นเกี่ยวกับหยังนี่นะ เฮาก็ยังบ่ฮู้นะ
แม่น
เข้ามาครั้งแรก
แต่บิดกะ
เพิ่นว่าหยังเส้นประสาท
เออ สินอันว่าไปหาหมอเพิ่นว่า
โรค
เป็นโรคซึมเศร้า
โรค
ซึมเศร้า
โรคซึมเศร้าเนาะ
ไปหาหมอนั่นเพิ่นว่าว่าโรคซึมเศร้า
ไปหาหมอจักบ่อนแล้วจะไปหาหมอนะ
ไปหาหมอ แข้ง ไปหาหมอแข้งแล้วก็ ໄປເປົ່າ
ສຸກສາລາແມ່ ແວະໄປນະ.
ໝໍເປົ່າ.
ຄລີນິກບໍ່?
ໄປ.
ໄປຄລີນິກບໍ່? ໄປ
ໄປຄລີນິກໃສ່ພູຄຳກະມັນໂກກມັນຈັງແລ້ວ ເພິ່ນກະເລີຍເພິ່ນບໍ່ໄດ້ວາງຢາໃຫ້.
ເພິ່ນສົ່ງໄປໂຮງໝໍແຂວງບັດນີ້.
ເພິ່ນເອົາບໍ່ໄດ້ແຫຼະເນາະ.
ເອົາບໍ່ໄດ້.
ເອີ ເພິ່ນເອົາບໍ່ໄດ້.
ມີແຕ່ວ່າເພິ່ນບອກເຈົ້າວ່າເພິ່ນເປັນອັນໂລກຊຶມເຊົາບໍ່?
ໂດຍ.
ເປັນກ່ຽວກັບປະສາດບໍ່ ເພິ່ນເວົ້າ?
ກ່ຽວກັບ
ກ່ຽວກັບປະສາດ.
ໂອ້ ແບບໄປແຕ່ລະໂຮງໝໍນີ້ເພິ່ນກໍບອກແບບແນວດຽວກັນບໍ່?
ໄປຫາໝໍສຸກສາລາອັນນະ ຍັງແຂວງ ໂຮງໝໍແຂວງ.
ໂຮງໝໍແຂວງ.
ເວົ້າງ່າຍໆກໍໄປກໍທັນໄດ້ເຊັກຄັກເນາະ ທັນໄດ້ແນ່ໃຈປານໃດນະເນາະ ຄືວ່າແຫຼະ ແບບ
ໄປແລ້ວກໍໃຊ້ສະໂລມ ແລ້ວກໍໃຊ້ຢາ ແລ້ວກໍມັນບໍ່ໄດ້ໂກກບໍ່ໄດ້ຈັງ ແລ້ວພາກັນຂຶ້ນມາວ່າ.
ໂດຍ. ຕະກີ້ນີ້ເພິ່ນໂກກເພິ່ນຈັງບໍ່?
ເພິ່ນໂກກເພິ່ນຈັງ.
ຢຽບ ເພິ່ນສັ່ນຢຽບ
ເຂົ້າກັນແຂງ. ເຂົ້າ
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເວົ້າຫຍັງບໍ່?
ກໍເພິ່ນກໍເວົ້າວ່າໂລກອັນນີ້ແຫຼະ ໂລກຊຶມ ໂລກອັນນັ້ນນີ້ແຫຼະ.
ເວົ້າເຈົ້າຂອງເພິ່ນ ຢ້ານວ່າເພິ່ນເວົ້າຫັ້ນເວົ້ານີ້ຫັ້ນແຫຼະ.
ເທື່ອທຳອິດເນາະ.
ແມ່ນ.
ເປັນທຳອິດແມ່ນ.
ເທື່ອທຳອິດນະ ແຕ່ເປັນທຳອິດແຕ່ຍັງຮູ້ສຶກວ່າປາກໄດ້ແບບວ່າ
ໂດຍ.
ເວົ້າກັບນ້າສາວວ່າ ຄືຫົວໃຈເຮົານີ້ຄືສອງໜ່ວຍພຸ້ນນະ. ວ່າ
ໂອ້ ເພິ່ນເວົ້າ
ແລ້ວກໍເດີເດີເດ້ ເປັນທຳອິດນະ.
ໂດຍ.
ກໍເດີເດີເດ້ ວ່າຊິໄປຫ້ອງນ້າສາວ ແລ້ວຫຼົບໜ້າຫຼົບຫຼັງ ຫຼົບໜ້າຫຼົບຫຼັງ ມາຫ້ອງຕົວເອງຄືເກົ່າ.
ເປັນຫຼົງລືມຫັ້ນນະບາດນີ້.
ຕອນເພິ່ນຢູ່ໄທຫັ້ນບໍ່?
ເອີ ໂດຍ. ຕອນຢູ່ໄທນັ້ນ ແລ້ວກໍເປັນໜັກເລີຍບາດນີ້.
ແລ້ວກໍໜັກມາເລີຍເນາະ.
ໜັກມາເລີຍ.
ຕອນທີ່ຊິເປັນຄັ້ງແລກອະເນາະ ເພິ່ນຍັງເວົ້າໄດ້ປົກກະຕິເນາະ ຕອນນັ້ນເນາະ.
ຍັງຈັກຮູ້ສຶກຢູ່.
ໂອ້ ໂດຍ. ໂອ້ ສະແດງວ່າຕອນນີ້ນະເພິ່ນເວົ້າບໍ່ໄດ້ບໍ່ແມ່?
ເວົ້າບໍ່ໄດ້.
ເວົ້າບໍ່ໄດ້ ເຮົາຖາມເພິ່ນຊື່ໆ.
ຖາມເພິ່ນຊື່ໆ.
ແບບເພິ່ນບໍ່ປາກຫຍັງເລີຍເນາະ.
ປາກຫຍັງເລີຍ.
ບໍ່ປາກຫຍັງເລີຍ.
ເຂົ້ານ້ຳກໍກິນຢູ່ບໍ່?
ນ້ຳບໍ່ ກິນເຂົ້າບໍ່ ກໍບໍ່
ບໍ່ປາກ.
ປາກຮອດຄໍໃສ່ນະ ເຮົາປ້ອນກະ
ວ່າຈະກິນກະລຸກມາກິນໄຂ່ກິນເອງ.
ລຸກບໍ່ໄດ້
ບັດ
ລຸກບໍ່ໄດ້.
ບັດຢາກລຸກກະ
ບັດເຮົາກິນແມ່ ກິນແມ່ກໍບໍ່ອ້າໃສ່ປາກ.
ຖ້າເພິ່ນຢາກເພິ່ນລຸກມາກິນເອງເພິ່ນ.
ລຸກມາກິນເອງ.
ແບບບໍ່ປາກນຳໃຜຫັ້ນນະເນາະ.
ລຸກຫຍັງກໍໄດ້ມາ ລຸກໄດ້ປົກກະຕິບໍ່?
ບາດຢາກລຸກ.
ບາດຢາກລຸກ ບາດລຸກກໍນອນ.
ບໍ່ປາກເລີຍເນາະ.
ເວົ້າງ່າຍໆກະນີ້ຢ້ານກ່ຽວກັບໂລກປະສາດ ແມ່ນຄວາມເຂົາເຈົ້າເວົ້າຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນວ່າໂລກປະສາດ.
ເພິ່ນສັກຢາລະງັບແນ່ນະ ເພິ່ນໃສ່ສະໂລມ ເພິ່ນສັກຢາລະງັບ.
ເວົ້າມາສະຕິກໍເບິ່ງໜາວແຕກແລ້ວບັດນີ້.
ບໍ່ເຄີຍອັນຈັກເທື່ອເນາະ ບໍ່ເຄີຍເຈີຈັກເທື່ອເນາະ.
ແບບນີ້ເກີດຂຶ້ນເນາະ.
ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຫຍັງຕິ ບໍ່ໄດ້ພຶດພັດດອກຫາ ມີແຕ່ຊຶ້ງຢູ່ຊີ້ແຫຼະ.
ຊຶ້ງກະເດແຫຼະ.
ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ເອີ້ນຫຍັງບໍ່ ແມ່ຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ເອີ້ນເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ເອີ້ນຫຍັງ.
ບໍ່ໄດ້ຫຍັງ.
ກະຄັ້ງສຸດ ແບບຄັ້ງທຳອິດທີ່ເພິ່ນຊິເປັນກະຄືແມ່ເພິ່ນເວົ້າແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນເວົ້າວ່າຄືມີຫົວໃຈສອງໜ່ວຍ
ສອງໜ່ວຍ
ເວົ້ານະ. ໂດຍ. ແລ້ວກໍຈາກນັ້ນມາແລ້ວເພິ່ນກໍເປັນໜັກເລີຍ.
ເປັນເລີຍ.
ແມ່ນ. ເປັນຊັ້ນແຫຼະ.
ເພິ່ນລົງໄທເພິ່ນເຮັດງານຫຍັງນະ?
ຂາຍເຄື່ອງອະໄຫຼ່.
ເຄື່ອງອະໄຫຼ່ ເປັນຫຍັງ ເປັນເຫຼັກ
ເປັນເຫຼັກ
ເຮັດກັບພີ່ນ້ອງຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ກັບພີ່ນ້ອງຫັ້ນແຫຼະ.
ເພິ່ນລົງໄປໄດ້ຫຼາຍປີບໍ່ ເພິ່ນລົງໄປ?
ບໍ່ນະ ຫາກໍໄດ້ລົງເບິ່ງເດືອນ 5 ສົງການນະ.
ຫາກໍລົງໄປເນາະ ແຕ່ຕະກີ້ເພິ່ນກໍເຄີຍລົງໄປເຮັດງານຢູ່ບໍ່?
ລົງຢູ່ບ່ອນເກົ່າ.
ເອີ ລົງບ່ອນເກົ່າ.
ເຄີຍຢູ່ຢູ່ເນາະ.
ມາແລ້ວກໍໄປ
ຫັ້ນນະ. ອໍ ທ່ຽວໄປທ່ຽວມາແຫຼະເນາະ. ບັດລົງໄປບັດນີ້ບັດເປັນເນາະ.
ລົງໄປບັດນີ້ບັດເປັນ.
ເປັນແລ້ວກໍຂຶ້ນມາບັດນີ້.
ກໍລົງໄປພຸ້ນກໍຢູ່ກັບເອື້ອຍນ້ອງຕົວເອງຢູ່ເນາະ.
ຢູ່ໃກ້ເອື້ອຍນ້ອງຫັ້ນແຫຼະ.
ແຕ່ວ່າຢູ່ຄົນລະຫ້ອງເນາະ.
ຢູ່ຜູ້ດຽວຫັ້ນ.
ຢູ່ຜູ້ດຽວເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ກໍຍັງດີຢູ່ເດ້ ບັດຕອນເພິ່ນມາເດ້ສະ ຂໍອະນຸຍາດຖາມແມ່ ເພິ່ນມາກັບໃຜ?
ມາກັບອັນນ້າ ນ້າມາສົ່ງ.
ໂອ້ ມາສົ່ງຢູ່ດ່ານເຮົາພີ້ແຫຼະເນາະ.
ມາສົ່ງຮອດເຮືອນ.
ໂອ້ ສົ່ງຮອດເຮືອນເລີຍ.
ສົ່ງຮອດເຮືອນໄປໄດ້ບໍ່? ເພາະວ່າລາວກໍເປັນແບບວ່າໜັກເຕີບເນາະ.
ຍ່າງໄດ້ຢູ່ ຍ່າງໄດ້ກໍບໍ່ປາກປານໃດ.
ແບບບໍ່ປາກເນາະ.
ໂດຍ ຍ່າງໄດ້ ແຕ່ວ່າແບບເລີ່ມແບບອາການກໍເລີ່ມຢາກໜັກເຕີບແລ້ວເນາະ.
ໜັກ ໜັກແຕ່ລະມື້.
ໜັກແຕ່ລະມື້ ອາການ ແຕ່ກີ້ນະຍັງພໍປາກໄດ້.
ນີ້ ກິນຢາກິນຫຍັງເພິ່ນແຕ່ງໃຫ້ບໍ່?
ເຮົາຖາມເຮົາຫຍັງກໍປາກຢູ່ໄດ້ ແຕ່ມາມື້ແລກ.
ໂອ້ ມື້ແລກນະປາກຢູ່.
ປາກ.
ເພິ່ນແຕ່ງຢາໃຫ້ບໍ່ໄປໂຮງໝໍ?
ແຕ່ງມາແລ້ວບໍ່ກິນ.
ບໍ່ກິນ.
ມາໄປກິນຢາບໍ່ໄດ້.
ກິນຢາບໍ່ໄດ້.
ກິນຄືເນາະ ບໍ່ກິນຢາມັນ
ມີແຕ່ສັກຢ່າງດຽວເນາະແມ່ເນາະ ອັນນີ້ນະ.
ມີສັກຢ່າງດຽວ.
ເພາະວ່າເພິ່ນກິນບໍ່ໄດ້.
ເພິ່ນກິນບໍ່ໄດ້.
ໄປໂຮງໝໍເມືອງນະ ໂຮງໝໍແຂວງນະ ເພິ່ນສັກຢາແລ້ວໃຫ້.
ໂດຍ.
ມັນຈັ່ງພໍວ່າປາກນະ.
ໂດຍ. ເພາະວ່າເພິ່ນ
ເພິ່ນເຜັດ
ເພິ່ນກິນບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍແບບຮູ້ສຶກບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ກິນບໍ່ໄດ້.
ຢາກກິນຫຍັງແຕ່ເຂົ້າກໍຍັງກິນຍາກນະເນາະ ເວົ້າງ່າຍໆກໍເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າຊິກິນເຂົ້າກໍຍັງກິນຍາກນະ.
ແມ່ນ.
ເຊີນວ່າກິນຢາເນາະ ເພິ່ນແຮ່ງບໍ່ກິນແລ້ວ ກໍມີແຕ່ຊິໄດ້ສັກຢາຢ່າງດຽວເນາະ.
ໄດ້ສັກຢ່າງດຽວ.
ມີແຕ່ສັກເອົາຢ່າງດຽວ.
ໄດ້ສັກຢ່າງດຽວ.
ກິນບໍ່ໄດ້ເນາະ ມີແຕ່ສັກຢ່າງດຽວເລີຍສະຕິ.
ໂດຍ. ແຕ່ເຊົ້າແຕ່ຊ້ຽວມື້ນີ້ເພິ່ນກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ກິນຫຍັງ.
ນ້ຳເດ້ຊະ?
ກິນແຕ່ນ້ຳມັນ
ກິນແຕ່ນ້ຳຢ່າງດຽວ.
ກໍເມື່ອຍເນາະ.
ຫຼາຍມື້ກໍແຕ່ເປັນແລ້ວບໍ່ໄດ້ກິນເລີຍ.
ອາການກໍເນາະ ໜ້າເປັນຫ່ວງຢູ່ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າເລີຍ.
ກິນອັນມື້ມາແຕ່ໂຮງໝໍ
ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ກິນແຕ່ນ້ຳ ກິນນ້ຳກໍເທົ່າຢາກກິນຊີ້ ເຮົາໃຫ້ກິນກໍບໍ່ກິນ ບໍ່ອາໃສ່ນີ້ ເຮົາໃຫ້ກິນກໍ
ຖ້າເພິ່ນຢາກເພິ່ນກໍລຸກມາກິນເອງ ກິນແລ້ວເພິ່ນກໍນອນເນາະ.
ກິນແລ້ວກໍນອນ.
ກິນແລ້ວກໍນອນ.
ຈັກມື້ແລ້ວເພິ່ນບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າ? ວານນີ້ເພິ່ນກິນຢູ່ບໍ່?
ກິນຢູ່ບໍ່ ມື້ມາແຕ່ສະຫວັນ?
ກິນ.
ກິນແຕ່ມື້ມາແຕ່ສະຫວັນ.
ຈັກມື້ແລ້ວຜ່ານມານະແມ່?
ໄດ້ສາມມື້.
ເອີ ສາມມື້ ກິນແຕ່ນ້ຳເນາະ.
ສາມສີ່ມື້ແລ້ວຈ້ະ.
ວັນພຸດ.
ວັນຈັນ ວັນອາທິດເນາະ ວັນອາທິດໄປສະຫວັນນັ້ນ.
ແມ່ນ.
ອາການກໍຖືວ່າໜ້າເປັນຫ່ວງພໍສົມຄວນຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ ບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນຫຍັງເນາະ ເປັນຍ້ອນຫຍັງ.
ປະມານຈັກມື້ແມ່ກະ ແຕ່ເພິ່ນມາແຕ່ໂຮງໝໍ?
ເຈົ້າກໍລືມແດ່ບໍ່?
ແຕ່ມື້ວັນ
ແຕ່ວັນເສົາພຸ້ນ.
ແຕ່ວັນເສົາບໍ່?
ວັນນັ້ນນະ.
ວັນເສົາກະ ມື້ນີ້ກໍວັນພຸດເນາະ.
ໄປຫາໝໍ.
ມື້ນີ້ວັນພຸດ.
ມື້ນີ້ກໍວັນພຸດ ຕັ້ງແຕ່ວັນເສົາກໍສະແດງວ່າຊິຮອດຫົກມື້ເນາະ ສາວພວງເນາະ.
ແມ່ນ.
ວັນເສົາ
ຈະຮອດຂວບ
ຫ້າມື້ຫົກມື້ເນາະ.
ວັນຈັນ ແມ່ນ ວັນນັ້ນ.
ຫຼາຍມື້ເຕີບແລ້ວ.
ບັດນີ້ອັນເຈົ້າຫັ້ນຢາກພາລາວໄປໂຮງໝໍຢູ່ບໍ່ດຽວນີ້ນະ?
เจ้าคือบ่พาเราไปโรงหมอ เพราะว่าเราอาการหนักเติบ
ไปเพิ่นอยู่ ยังบ่ได้ไปหว่ายังใส่ข้าวน้ำข้าวในอยู่
ยังเข้าน้ำเข้าในต้องเบิ่งก่อนบ่
เลย
เข้าน้ำเกลือก่อนเนาะ
พาไปก็ยังรอแบบว่าเงินคำนี่แหละมันบ่พร้อม
รอเงินคำนี่แหละ
โดย
เนาะ
มันบ่มีเงินนี่แหละลูกเอ้ย
แม่นเนาะ
เงินคำบ่พร้อมแท้เด้
ทางไหนมีเงิน
โดยโดย
จะเงินเต้นเงินแดน
เงินคำบ่มีแหละ
แบบเว้าง่ายๆก็เจ้าก็อยากพาเราไปอยู่เนาะเจ้าน่ะบ่มีเงิน
อยากพาไปอยู่
ไปอยู่เฮามีเงินมีคำ
มีคำเนาะ
บ่มีเงินมีคำพาไปแหน่
โดย
ทางไหนมีแต่เงินโดย
โดยแม่นแหละเนาะ
แม่นหั้นแหละเนาะซุมื้อนี้
เพราะว่าอาการเราเป็นหนักแบบนี้ถ้าไปก็ค่าใช้จ่ายก็
โดย
หลายเนาะ
สิหลายพอสมควรอยู่เนาะ
หลายเติบ
เออหลายเออหลายอยู่
เบิ่งนี่น่ะ
เป็นมาได้แล้วแม่นหน่อยดอก
โดย
อืม
เฮาก็อยู่บ้านอยู่เมืองก็เนาะ
โดย
ก็ฐานะก็บ่ได้มีปานใดเนาะ
จักสิเฮ็ดที่ใดเดี๋ยวนี้นะ
จักคงเฮ็ด
ทุกข์ยาก
แม่น
โดยบัดลูกก็มาเป็นจั่งซี้เนาะ
ลูกว่าเป็นแบบนี้
โดยขออนุญาตถามเนาะทั้งแม่น่ะมีลูกจักคนทั้งแม่น่ะ
ก็หาเงินก็บ่ได้เงินได้คำลูกเอ้ย
จะมีลูกจักคน
สาม สาม
สามทั้งผู้นี้แล้วเนาะ
ผู้นี้ผู้ที่เท่าใดซะผู้อันเป็นนี่
ลูกกกบ่ผู้นี้
ผู้ที่สอง
อ๋อผู้ที่สอง
ผู้ที่สองผู้ที่หนึ่งผู้ที่ท้ายก็มันยิ่ง
โดย
อ๋อผู้หญิงเป็นลูกหล่ะ
แน่ตามเอง
สามคนนะเนาะง่ายๆก็เนาะลูกเจ้าเนาะ
แม่กับพ่อแม่นะเดี๋ยวเรื่องพยาธินะตาแม่
เป็นบ่เพิ่นก็
แม่ก็ตาขยิบขยิบ
กับพะแยกพะแยบอยู่ได
เออ
แน่แม่ก็
เออ
นะ
ทั้งแม่ก็เป็นพยาธิบ่
จักเป็นโรคหยังแม่ก็เป็นพยาธิพ่อแม่
แม่ก็เป็นพ่อแม่บ่
แม่กับพ่อแม่อันนี้กว่า
แม่ก็พ่อแม่นี่ นี่แม่ก็นี่
ลูกกับพ่อลูก
แม่ก็ประสาทนี่
ตาขยิบบ่
ตาขยิบเจ้าว่า
ตามันแม่ตามันขึ้นมัน
เส้นประสาทผมมันยังจักเป็นหยังน่ะเต้น
เต้นมันยัง
เออ
แงกแงกอยู่ตาแม่น่ะก็เป็นมา
มัน
จำเห็นคน
หลายปี
ฮอดยามมันน่ะเต้นเนาะ
นั่น จำเห็นคนมาหลายเหมือนกันขึ้นโดดนี่นะ
คนมาหลายมาเอาขึ้นได้อันนี้นะ
อ
หืมอว่าอะไรก็ขึ้น
ม
อยู่ตามใจเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ตามใจเบิดมือก็ได้นะ
แช็กแช็กได้
เออ
คันว่าเฮามีเวียกเฮ็ดน่ะ
ขึ้นก็ยามัน ขึ้นก็ยามัน
เจ้าก็บ่ได้อันไปหาหมอบ่เจ้าเอง
โอ้ยไปอยู่ไทยก็ไปเขาให้ช่องไว้ไปผ้าบ่ค่ะบ่ได้ช่อง
ไปอยู่ห่างยังจัก
มีเงิน
บ่มีเงินเนาะ
ยา ยายังจังหวะมาปัวมันจังสิดีนะ
นี่มีเงิน
คือว่าแหละเนาะเฮาก็บ่มีเงินมีคำเนาะไปตลอดแม่ก็เป็นอีกบัดนี้
มีเงินมีคำไปตลอด แม่ก็
แม่กับพ่อ
ลูกก็
เป็น
แม่นะ
มาเป็น
แม่กับพ่อแม่
แม่ก็ตาการ
โดย
เต้นดึนดู
อืม
เฉียนเต้นเฉียนตึง
ยังขึ้นตืมเลยเนาะเจ้าก็เนาะ
มันขึ้นตึงแล้วประสาทนี่กะ
เออทั้
หัวอกคนเป็นแม่เนาะเห็นลูกนอนข้าวน้ำก็บ่ได้กินเนาะหลายมื้อเลย
โดย
งแม่ก็เป็นโรคเนาะเป็นพยาธิคือกัน
แม่ก็เป็นอันพยาธิอีก
แม่ก็เป็นพยาธิ
เจ้าก็สู้ๆเจ้าก็เพื่อลูก
เออสู้อยู่เนาะ
เจ้าก็ต้องเข้มแข็ง
เลย
ว่าสู้อยู่คนแหละ
สู้อยู่หั่นแหละ
สู้เนาะบ่สู้ก็บ่ได้อีกเนาะ
อยู่ไหนดุ
แม่น
เลย
เพราะว่าลูกก็นอนอยู่เฮาบัดสิล้มก็บ่ได้อีกบัดนี้เนาะ
ลงบ่ได้อีก
แม่น
เฮาก็ต้องสู้เฮ็ด
ต้องเบิ่งต้องหยังลูกแหละ
ใจแข็ง
แม่น
อันอยากขออนุญาตถามพ่อเพิ่นเด้ซะ
เสียแล้ว
สามีเจ้าเสีย
โอ้
ตายแล้วได้ 2
สรุปแล้วมีแต่แม่กับ
2 ปี
ปีแล้ว
ลูกๆเนาะอยู่บ้าน
แล้ว
2 ปีแล้ว
เนาะ
โดย
พอนะ
อยู่บ้านอยู่เรือน
ปัจจุบันนี้อยู่เรือนเจ้าอยู่กับไผซะ
อยู่กับลูกนั่นน่ะลูกผู้อีนั่นไปหาเงิน
อยู่กับลูกกับเต้านี่แหละ อยู่ไปเลยลูกหอดแด
แบบอยู่
อ๋อ
ปัจจุบันนี้นะแต่ละมื้อนี่นะจักคน อยู่กันในเรือนน่ะแม่น
เบิดคนเลยนะ เพื่อนนะคนเพื่อนนะ
พ่อกับลูกกับมันนี่แหละกับ
โดย โอ
สองคนนี้
หมอนี่
้มีแต่สองคนเจ้านี่บ่
ลูกหลานเจ้าน่ะลงไปหาเงินบ่
สองอันว่า นางโบผู้นึงอันเอาผัวแล้ว
โดย
ไปหาเงิน
เออ
ผู้หนึงกะ
ผู้หนึ่งน่ะ
มาปัวอ้าย
ผู้หนึงกะ
ຜູ້ໜຶ່ງອີກເດ້ສາ ຜູ້ໜຶ່ງເອົາເມຍບໍ່?
ເອີ ຜູ້ໜຶ່ງກໍເອົາເມຍ
ຜູ້ອ້າຍນະເອົາເມຍແລ້ວ ໄປຢູ່ນຳ
ອອກເຮືອນນຳເມຍ.
ໄປລວມກັນເບິດນະ ສີ່ຄົນນະ.
ໂດຍ.
ຄົນເຮືອນນີ້.
ໂດຍ. ແບບເວົ້າງ່າຍໆ ກັບເຈົ້ານັ້ນຢູ່ກັບລູກເຈົ້າສອງຄົນນີ້ເນາະ. ເຈົ້າກໍເປັນພະຍາດອີກບັດນີ້ ລູກເຈົ້າກໍເປັນນອນນີ້ ກາງຄ່ຳກາງຄືນນັ້ນ ໃຜສະມານອນນຳເຈົ້ານີ້?
ເອື້ອຍນ້ອງນີ້ແຫຼະມານອນນຳ.
ເອີ ເອື້ອຍນ້ອງນີ້ແຫຼະເນາະ.
ນ້ອງນີ້ເນາະ.
ພີ່ນ້ອງນີ້ແຫຼະ ຫຼາຍຄົນຢູ່ນີ້ນະ.
ແມ່ນ. ພີ່ນ້ອງນີ້ແຫຼະມານອນ
ໂດຍ ກໍຍັງດີເນາະ ເຮົາກໍຍັງມີເອື້ອຍນ້ອງມາ
ມານອນນຳ
ເບິ່ງຊ່ອຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ມາເຝົ້າມາຊ່ອຍ ມາຢູ່ມາ ຄືວ່າເນາະ ເຮົາກໍເບິ່ງກັນແຫຼະເນາະ.
ມາຫຍັງກັນນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ.
ຈັກຄຸມເຮັດ.
ແມ່ນ.
ຖ້າວ່າເນາະ ຈະຂໍອະນຸຍາດຖາມແມ່ເນາະ ຖ້າວ່າມີຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເນາະ ເຫັນຄລິບນີ້ແລ້ວເພິ່ນຢາກຊ່ອຍຢາກເມດຕານີ້ແມ່
ໂອ້ຍ ດີແລ້ວ
ຢາກໃຫ້ຊ່ອຍຫຍັງ?
ຊ່ອຍເນາະ ຊ່ອຍທັງເງິນທັງຄຳນີ້ແຫຼະເນາະ ພໍໄດ້ໄປຫາໝໍ.
ມີເງິນຮອດທອງນີ້ ຕາຍິກຕາແຍກຢູ່ ໄປວິດປາກບ້ຽວ ປາກບ້ຽວ ປາກບິດເບືອນຢູ່.
ໂດຍ. ແບບເວົ້າງ່າຍໆ ກັບເຈົ້ານັ້ນ ຢາກໃຫ້ເພິ່ນຊ່ອຍແບບຮັກສາລູກນະເນາະ ເວົ້າງ່າຍໆ
ໄປເນາະ. ແມ່ນຊິວ່າໄປແຕ່ລູກໄດ໋ ໄປຫາເງິນແມ່ກໍໄປ ໄປຫາພໍຊິໄດ້
ພໍໄດ້ມາປົວລູກ.
ພາກັນມາ ເປັນພະຍາດ
ແຍກໄປ ພໍ່ແມ່ໄປເຮືອນນະ.
ອໍ ໄປເບິດເຮືອນເນາະ.
ໂດຍ.
ໄປຫາທຳງານນະ
ໄປທຳງານ
ອໍ ໄປເບິດເຮືອນ
ຈັງລາງມາບັດປົວລູກ.
ໂດຍ.
ເວົ້າງ່າຍໆ ກໍໄປເບິດເຮືອນ ບໍ່ມີໃຜເນາະ ຢູ່ເຮືອນນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ບັດລູກເປັນກໍພາກັນຮຸບມາແບບນີ້ບໍ່?
ແບບເວົ້າງ່າຍໆ ກັບລາວນັ້ນ ລ້ຽງລູກແລ້ວ ພັດວ່າລູກພັດເປັນພະຍາດເນາະ.
ໂດຍ.
ພັດຫາເງິນຊິຫາໄດ້ ແມ່ກໍເປັນພະຍາດບາດນີ້ ບັດລູກຄົນໜຶ່ງກໍເປັນຄອບເປັນຄົວເລີຍເນາະ ເຂົາກໍຫາລ້ຽງຄອບຄົວ
ລ້ຽງຄອບຄົວເຂົາ. ແມ່ນ.
ເຂົາໃຫ້ກໍຊ່ຳເຂົາໃຫ້ແຫຼະເນາະ ຄອບຄົວເລີຍ.
ຄອບຄົວເຂົາແຫຼະ.
ແຕ່ຊ່ຳເຂົາເບິ່ງ ຊ່ຳເຂົາເບິ່ງແດ່ ມັນເຂົາກໍຫຼາຍບ່ອນເບິ່ງ.
ໂດຍ.
ເບິ່ງພຸ້ນແດ່ ບັດມາແລ່ນເບິ່ງພີ້ແດ່ ບັດ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ເວົ້າງ່າຍໆ ກັບເພິ່ນກໍເປັນຕາອີ່ຕົນເນາະ.
ແມ່ນ.
ແລ່ນພຸ້ນແລ່ນພີ້ ບັດນີ້ຜູ້ເບິ່ງກໍໄດ້
ຖ້າວ່າເນາະ
ເມຍກໍໄດ້.
ມີຜູ້ໃຫຍ່ຄົນໃດເຫັນຄລິບນີ້ກໍເນາະ ເມດຕາເພິ່ນກໍຢາກຊ່ອຍແບບ ກ່ຽວກັບແບບວ່າ
ເປັນຢາບໍ່ກໍໄດ້ເນາະ ແມ່ນ ເປັນຫືດເປັນຢາເນາະ.
ມີໝໍຢູ່ໃສຫັ້ນນະ
ຊ່ວຍແນະນຳເນາະ.
ຊ່ວຍແນະນຳວ່າໝໍຢູ່ໃສເນາະ ດີແບບມີອາການແບບນີ້ນະ.
ໂລກອັນນີ້ມັນຊິດີ.
ແມ່ນ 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 ໂດຍ ໂລກຊຶມເສົ້ານີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ມີໝໍຮັກສາດີໆ ກະຊ່ວຍແນະນຳມາແດ່ເດີເນາະ.
ຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອເນາະ.
ໂດຍ.
ຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອ.
ໂດຍ.
ໝໍຢູ່ໃສມັນດີ ແນະນຳມາຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແລ້ວກະຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອແບບວ່າກ່ຽວກັບເລື່ອງເງິນແບບຮັກສານີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າລາວກໍຢູ່ກັບລູກສອງຄົນຕອນນີ້ນະ.
ໂດຍ.
ແມ່ກໍ ລາວກໍເປັນ
ເປັນພະຍາດຄືກັນເນາະ.
ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແບບຕາຍິບໆເນາະ ທາງແມ່ກະ.
ໂດຍ ໂດຍ ເປັນຕາອີ່ຕົນເພິ່ນຢູ່ເນາະ ສາວພວງ.
ໂດຍ.
ຫຼາຍຟ້າຫຼາຍປີແລ້ວ ປົວມັນກໍບໍ່ເຊົາ.
ໂດຍ.
ເມື່ອຍແຕ່ປົວເລີຍລູກເອີຍ.
ໂດຍ. ທາງເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອເນາະ ສະຕິ ມາຄັ້ງແລກ.
ຄັ້ງແລກແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ກໍເຫັນຫຼາຍຊ່ອງເພິ່ນມາຢູ່.
ຈັກຊິປົວ ຫາໝໍໃສມາປິ່ນມາປົວ ມັນຊິດີຊິເຊົາເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ. ຫຼືວ່າອາການແບບຊີ້ເນາະ ມີ
ອາການແບບນີ້ຫັ້ນນະ
ມີໃຜເຄີຍເປັນແດ່ເນາະ ຫຼືວ່າແນວໃດ
ໂດຍ.
ກະແນະນຳ
ບອກແດ່ເນາະ. ແມ່ນ.
ຄອມເມັນເຂົ້າມາ
ຊ່ວຍແນະນຳແດ່ເດີ ໃຜມີໝໍດີໆເນາະ ສະຕິ. ໂດ ຈັ່ງໃດເຮົາທາງສະຕິ?
ໂດຍ ເຮົາກໍໄດ້ໂອ້ໄດ້ລົມກັບແມ່ເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ ກໍພໍຮູ້ເລື່ອງເນາະ.
ໂດຍ ເຮົາກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບເນາະ.
ຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເດີເນາະ.
ໂດຍ ຖ້າວ່າເນາະ ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເຫັນຄລິບນີ້ເນາະ ເມດຕາເພິ່ນກໍຄືເຮົາເວົ້າໄວ້ນະເນາະ.
ໂດຍ.
ຕິດຕໍ່ມາຫາຈຸເຮົາໄດ້ເນາະ. ໂດຍ. ທີມງານເຮົາໄດ້ເນາະ ເຮົາກໍຊິເປັນອັນສະພານບຸນໃຫ້ເນາະ.
ໂດຍ ແມ່ນ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີເດີແມ່ເດີ.
ສະບາຍດີເດີ.
ໂດຍ.
ຢູ່ດີມີແຮງ ຢູ່ດີມີແຮງ.
ເຮົາກະໄດ້ຟັງເຫດການທາງແມ່ເພິ່ນເວົ້າເລື່ອງຂອງນ້ອງເພິ່ນເນາະ ກ່ອນວ່າເພິ່ນຊິເປັນແບບນີ້ກະ ເພິ່ນໄດ້ບອກຍາດເພິ່ນວ່າ ຫົວໃຈຂອງເພິ່ນນີ້ຄືອັນເປັນສອງໜ່ວຍ ເພິ່ນວ່າເນາະພີ່ນ້ອງ ກ່ອນເພິ່ນຊິເປັນໂລກແບບນີ້ນະເນາະ ເພິ່ນກໍໄດ້ບອກຍາດໆວ່າຫົວໃຈເຮົານີ້ຄືຊິເປັນສອງໜ່ວຍ ເພິ່ນວ່າ ແຕ່ຂານັ້ນມາກະເປັນແບບນີ້ມາເລີຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ຮູ້ວ່າສາເຫດນີ້ເປັນຍ້ອນຫຍັງເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນເປັນໂລກຫຍັງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເປັນໂລກຊຶມເສົ້າບໍ່ ຫຼືວ່າໂລກປະສາດເນາະ. ອີກຢ່າງທາງແມ່ເພິ່ນກະເປັນໂລກປະສາດຄືກັນເນາະ ທາງຕາເພິ່ນກະຍິກໆໆເນາະ. ຖ້າວ່າມີຄົນຫຼາຍ ຫຼືວ່າມາຫາເພິ່ນຫຼາຍນີ້ ທາງຕາເພິ່ນນະຊິເຕັ້ນຍິກໆໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າວ່າເພິ່ນຢູ່ຄົນດຽວບໍ່ ຫຼືວ່າເຮັດນີ້ເຮັດຫັ້ນຄົນດຽວ ຕາມເພງຄົນດຽວເພິ່ນນີ້ ຕາເພິ່ນກະຊິປົກກະຕິເນາະ. ສົມມຸດວ່າຄົນມາຫາຫຼາຍຄືທາງແມ່ເພິ່ນເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ທາງຕາເພິ່ນກະຊິເຕັ້ນຍິກໆໆໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອາການນີ້ກະຄືຊິໜັກເຕີບເນາະ ທາງຄອບຄົວເພິ່ນກະເນາະ ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ທາງແມ່ກະເປັນໂລກປະສາດເນາະ ອີກລູກເພິ່ນກະເປັນຄືກັນ. ເວົ້າມາກະເປັນຕາດູໂຕນເພິ່ນໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍເນາະ ຈັ່ງໃດທາງເຮົາກະສູ້ໆເນາະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງຄອບຄົວ ທາງຄອບຄົວແມ່ຫັ້ນແຫຼະ ໃຫ້ເພິ່ນສູ້ໆເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ຖ້າວ່າຜູ້ໃດເນາະ ມີອັນເຈີ ຫຼືວ່າເຄີຍເຈີເຫດການແບບນີ້ກະຊ່ວຍຄອມເມັນບອກສາວພວງແດ່ເດີເນາະ. ໂດຍ ຈັ່ງໃດທາງສາວພວງກະຊິຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະ. ຖ້າຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວພວງຄືເກົ່າເດີເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຊິຂໍໂຕລາໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ.